กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกับปั๊ก Perfectcar นะครับผมอยู่ณที่บางนาลาซาล แปดสิบเจ็ด นะครับผมก็ใครอยากดูรถดีๆ อย่างที่อยู่ด้านหลังผมนี่ครับก็ถ้าท่านใดที่กดกระดิ่งไว้ก่อนก็จะได้ทราบเป็นคนแรกๆนะครับก็บอกเลยเอาเข้ามาไม่เยอะนะประมาณ สี่ห้า คันทั้งขาวและดำตอนนี้ก็ติดจองกันเยอะแยะเยอะแยะมากแล้วของผมก็มีเดี๋ยวส่งเซ็นที่ระยองอยู่เหมือนกันก็จองมาเรียบร้อยนะครับกับโปรโมชั่นสิบเท่าโปรเป็นยังไงเดี๋ยวผมอธิบายให้ชมท้ายคลิปนะครับผม ที่ระยองนี่ได้เลยดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะเริ่มต้น สองจุดเจ็ด เองครับโปรดิวเซอร์อ่ะด้านหลังผมครับไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนครับผมกับ King of พี พี วี ครับผมอยู่ของเราเนี่ยก็เป็น King of คนขาย พี พี วี เหมือนกันที่ Perfectcar เนี่ยแหละครับผมก็อ่ะ ไม่มีใครไม่รู้จักอยู่แล้วครับ Toyota Fortuner นะครับเห็นกันบนท้องถนนกันอยู่ประจำกันอยู่แล้วนะไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับถ้าไม่ดีจริงยอดขายไม่เป็นอันดับหนึ่งอันดับสองมาตลอดหลายๆปีหรอกนะครับผมก็นี่เลยครับด้านหน้าไฟหน้าเลนส์โปรเจคเตอร์เลนส์ซีนอนมีไฟหน้าแบบ bi-beam เทคโนโลยีของ Toyota ให้เออผมลืมพูด คันนี้นะคุณผู้ชมเป็นรุ่น สองจุดแปด โฟร์ wheel นะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับตัวท็อปสุดถ้าไม่นับตัว ที อาร์ ดี อันนี้คือท็อปสุดแล้วสำหรับเกรดรุ่นปกตินะครับผมก็ขับเคลื่อนสี่ภายในสีชามัวภายนอกสีขาวมุกใครที่ซื้อรถ Fortuner สีขาวมุกมีค่าสีเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผมจากห้างแต่ว่าของเราไม่ขายครับป้ายแดงขายอยู่ล้านหกนะครับเดี๋ยวไปดูราคาของเรากันขายอยู่เท่าไหร่กันนะก็สีขาวมุกจากโรงงานกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับผมสวยๆเพิ่มดีไซน์ความหรูหราความมีระดับขึ้นมาได้อย่างดีเลยชอบที่สุดเลยรถล็อตนี้คือเลขทะเบียนครับเลขทะเบียนสวยทุก สวยทุกคัน อ่ะหกกพห้าสี่ห้าครับใครสายดวงสายมูชอบยังไงแบบไหนเลือกดูได้เลขทะเบียนของเรามีให้เลือกกันเยอะแยะเลยครับผมไฟตัดหมอกมีให้นะครับผมกันจะอ่ากันชนหน้าเข้ารูปนะครับผมเข้ารูปเดิมๆสวยๆสีขาวเดิมๆนะคุณผู้ชมนะ มีล้อแม็กอลลอยมาให้ครับเป็นล้อแม็กอลลอยแบบ two-tone ปัดเงามาให้ชายบันไดข้างมีมาให้นะครับผมรถระดับนี้ขายออกห้างกันอยู่ล้านหกล้านเจ็ดเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีมาให้มีไฟเลี้ยวแบบฝังครอบกระจกมองข้างมาให้ด้วยนะครับช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ดีมาก เมื่อเปิดโครเมียม ในมุมมองผมก็ถือว่าตัวรถออกแบบมาได้ดีอยู่แล้วครับอ่าสีขาวตัดกับสีโครเมียมทั้งข้างบนและข้างล่าง กุญแจเป็นแบบ keyless ก็ช่วยในเรื่องของความหรูหรามีระดับนะ เดี๋ยวไปดูข้างใน ผมบอกเลยข้างในเลขไมล์หลักหมื่นจริงๆคุณผู้ชม ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ใช่ Fortuner เก๋หลายๆ คนจะไม่ค่อยเห็น Fortuner ที่เป็นภายในอย่างนี้ เพราะว่ามันคือ สองจุดแปด ขับ โฟร์ ตัวเดียวที่มีภายในสีชามัวมาให้ครับ ที่ตัวอื่นจะไม่มีครับ ตัวอื่นจะเป็นสีน้ำตาลไหม้เท่านั้นนะครับผม ถ้าท่านมาเห็นเปิดรถขึ้นมาดู อ้าวทำไมเบาะเป็นอย่างนี้ทำไมเบาะเหมือนรถยุโรป ท่านมั่นใจได้เลยว่ามันคือ สองจุดแปด ขับ โฟร์ แน่นอนนะคุณผู้ชมนะ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านท้ายนะครับผม มีโลโก้บ่งบอกชัดเจนครับ อ่า เทคโนโลยีขับสี่ของ Toyota Sigma โฟร์ ความเป็น สองจุดแปด นะครับผม เลขทะเบียนสวยๆ เบลด้านหลังเป็นแบบโครเมียม ที อาร์ ดี เป็นสีดำ แล้วแต่รสนิยมนะ แต่ผมชอบสีโครเมียมมากกว่า ผมว่ามันดู clean มันดูสว่างตามากกว่า ใครชอบ ที อาร์ ดี ก็ไม่ว่ากันนะ มีปัดหลังให้นะครับผม มีสปอยเลอร์หลังให้ ช่วยในเรื่องของ Aerodynamic ได้ดีมากนะ กดท้ายไว้ท้ายไม่สะบัด แล้วก็มีเสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin มาให้นะครับผม ประตูท้ายไฟฟ้าครับ เป็นแบบ auto liftgate ครับ มีตั้งแต่เกรดรุ่น สองจุดสี่ วี ขึ้นไป สองจุดสี่ จี ไม่มี อันนี้แน่นอนครับ เกรดรุ่นเราไม่ใช่เกรดรุ่นแบบง่อยๆ แน่นอนจริงๆ คุณผู้ชม น็อตเดิมๆครับ รู้นานรู้หน้าที่ครับโปรดิวเซอร์ครับ
รู้งานไม่ใช่รู้นาน
รู้งานรู้งานพูดชัดเสียงหูคุณไม่ดีแหละ
โอเค
ครับก็ไม่ได้ถอดไม่ได้ขันรถไม่ได้ชนท้ายมานะคุณผู้ชมนะ ท้ายไม่ได้โดนมาเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้มันก็อยู่ครบน็อตไฟท้ายอะถ่ายให้ดูเลย ถ้าน็อตไฟท้ายมีแตกมีเปลี่ยนเนี่ยมันต้องมีรอยการขันการไขเนี่ยเห็นไหมตรงนี้สติ๊กเกอร์ คิว ซี ก็อยู่ครบนะครับผมก็ใครที่มองหารถเจ็ดที่นั่งยอดนิยมขับแล้วไม่อายใครดูดีมีระดับผมก็แนะนำเป็นเจ้าตัวนี้นะ ที่สำคัญนะ มารถปี สิบแปด แต่ราคาหายไปจากตลาดประมาณ ห้าแสน กว่าๆนะ เดี๋ยวผมสรุปราคากับโปรให้ดูกันชอบที่สุดเลยคือไฟท้ายสวยมาก ตอนกลางคืนนี่บอกเลยเด่นสง่ามากนะ ก็สมควรแล้วแหละบางคนเขาเรียกท้ายหงท้ายอะไรก็แล้วแต่จะเรียกกันนะ ผมมองว่ามันงามดี แล้วก็ dimension ทางด้านขวาของตัวรถนะคุณผู้ชมก็บอกว่าสวยงามครับ ไม่มีรอยบุ๋มไม่มีรักยิ้มนะคุณผู้ชมนะ มาดูจริงๆได้เลยรถ clean clean สวยๆเลยครับ ใหม่ๆเลยปะดูภายนอกเสร็จแล้วภายในต้องสวยด้วยครับ โอเคครับคุณผู้ชมก็อยู่ด้านในตัวรถเรียบร้อยนะครับ ขึ้นมาก็ยังบอกว่าได้กลิ่นอายของความใหม่อยู่ เพราะว่าเลขไมล์มันอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ สี่หมื่นห้าพัน เองคุณผู้ชมรถใช้งาน สอง ปีก็ถือว่า make sense นะ สมเหตุสมผลดี ออปชั่นมีครบครับ กระจกข้างไฟฟ้าทั้งหมด สี่ บานนะ อ่ะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ย เปิดเป็นแบบออโต้ให้หมดเลยด้วยนะ ออโต้ สี่ บานเหมือน Toyota Camry เลยนะครับผม central lock มีกระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ประตูท้ายเปิดปิดจากในรถได้ เปิดปิดได้ทั้งหมด สาม เรียกว่า สาม แบบนะ กุญแจ หนึ่ง ตัวรถ หนึ่ง สัมผัสที่รถนี่ หนึ่ง ครั้งนะครับผม ใครจะไปใส่ตัว kickback อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ท่านนะ คุณจะใส่เซ็นเซอร์ในการเตะอะไรก็ตัวนี้มันรองรับอยู่แล้วนะ แล้วก็มี cruise control ให้ครับ cruise control ชอบอย่างหนึ่งคือมันใช้ง่ายครับ ผมไม่ต้องมาคอยมองหาปุ่มตรงนี้ บางรุ่นมันจะอยู่ตรงนี้นะ แต่ Toyota ผมชอบอยู่คือมันอยู่ตรงนี้ มันใช้ง่าย อ่า cancel เพิ่มความเร็ว ลดความเร็วอัตโนมัติทำได้นะทำได้ ผมชอบมันใช้ง่ายมาก อันนี้ อันนี้ส่วนตัวเลยชอบมาก Paddle Shift มีให้นะครับผม ใครชอบอ่าอารมณ์ในเรื่องของความสปอร์ต เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ตรงนี้ได้นะ ก็แล้วแต่คน แต่สำหรับตัวผมชอบ Sequential Shift เดี๋ยวอธิบายให้ดูอีกทีหนึ่ง ผมชอบใช้ตรงนี้มากกว่า ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ให้เองครับ ที่ปัดหลังมีให้ ที่ปัดน้ำฝนหน้ามีแบบปัดหน่วงเวลาให้ ตากล้องเมื่อกี้ถ่ายเลขไมล์ไปยัง
ยังครับ
อ่ายังก็ถ่ายครับ ของดีมีต้องโชว์ครับ ของดีมีต้องโชว์นะนี่นะคุณผู้ชมนะ สี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตร รถใหม่ๆเลยครับคุณผู้ชม เบาะไฟฟ้าด้วยครับเจมส์ ไฟฟ้า แปด ทิศทางนะ ชอบให้อารมณ์คล้ายๆ bucket seat ของรถแข่งเลย นี่ตรงหน้าขามันจะตั้งมา องศาเวลาวางเท้าเนี่ยผมชอบ องศาขาผมจะไม่อ่าเรียกว่ามันจะไม่ผิดสรีระ แล้วก็ บางคนอาจจะมองไม่สำคัญ แต่สำหรับผมให้ความสำคัญมากในเรื่องสรีระในการขับขี่นะกล้าพูดได้เต็มปากครับ รถที่เบาะไฟฟ้าไม่ใช่แปดทิศทาง และเบาะแบบ manual ไม่ได้ทำให้สรีระตรงได้ดั่งใจตลอด ดูสังเกตผมนั่งนะครับ สันหลังผมติดติดกับตัวตัว seat เลย นี่คอหมอนรองคอรองรับกระดูกสันกระดูกคอตั้งตรงเวลาการเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยมันรองรับมัน safety ได้ดีครับ หลังตรงกระดูกสันหลังตรงหน้าขาครับ ถ้ารถไม่มีแปดทิศทางนะเห็นไหมบอเบาะปรับเบาะลง หน้าขามันจะย่นล่นลงมา แต่ถ้าเกิดผมปรับเบาะขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมขาหน้าขาผมมายกขึ้น องศาผมจะตรง บอกเลยใช้งานบ่อยๆ ใครขับรถบ่อยๆ อันนี้มีผลในชีวิตมากๆเลยครับคุณผู้ชม วัสดุทำมาได้ดีครับ เป็นแบบ soft touch ค่อนข้างเยอะครับ อันนี้ก็เป็น soft touch สีชามัวมาให้ เปิดอันนี้ให้ดูหน่อย มี cool box ด้วย
มือผมสวยไหมครับ
ใช่ครับ มี cool box แล้วก็มีครูปีชาด้วยนะครับ วันนี้วันอ๋อ
ไม่ใช่คนละโค
อ๋อเหรอวันนี้เห็นวันหวยออกพอดีนะ อันนี้ครับมาถึงหน้าจอหน่อยละกัน หน้าจอเป็นหน้าจอแบบ telematics แล้วนะครับ หน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบใหม่นะครับผมก็มีอยู่ในรุ่นนี้นะ ก็สามารถแจ้งเตือนเมื่อรถขยับออกจากสถานที่ที่เราที่เราเซตเอาไว้นะ แจ้งผ่านมือถือได้เลย แต่คุณต้องลงทะเบียนก่อนนะ อ่ะเสร็จปุ๊บก็เวลารถหายโดนโจรกรรมสามารถตามได้นะ อันนี้ผมชอบชอบมากๆเลย Toyota ทำมาได้ดี แอร์ครับผม แอร์เป็นแบบออโต้นะครับ เป็นแอร์ดิจิตอลแบบออโต้นะครับ มี power outlet ให้ชอบที่สุดเลยนี่ครับ ระบบ Shift on the fly ครับผม Toyota ออกแบบมาได้ดี มันเก็บมาได้ดี ผมชอบดีไซน์การออกแบบมาก มาพร้อมระบบมาเรียกว่าโหมด Down Assist Control เอางี้เดี๋ยวผมอธิบาย Shift on the fly ก่อนแล้วกันครับ มันมีโหมดขับเคลื่อนทั้งหมดนะสามแบบ อันนี้โหมดขับเคลื่อน สอง ล้อ อันนี้ โฟร์ High สี่ ล้อความเร็วสูง ส่วนอันนี้ สี่ ล้อความเร็วต่ำล้อทั้ง สี่ ล้อจะตะกุยพร้อมกันนะครับผมก็อันนี้เป็นโหมดไว้ลุยที่วิบากจริงๆแล้วกัน อันนี้มันเป็นแบบ part time แนะนำเปิด โฟร์ High ตลอดเลยครับ ใช้บนถนนเวลาฝนตกรถอ่าถนนลื่น รถเสียหลักเนี่ยล้อใดล้อหนึ่งเสียหลักนะล้ออีก สาม ล้อจะคอยส่งกำลังเพิ่มเติมให้ทำให้รถของคุณเนี่ยมีสมรรถนะที่ดีขึ้นมาก ๆ เลย อันนี้ผมชอบศูนย์ถึงร้อยเนี่ยหมุนเปลี่ยนได้เลยความเร็วศูนย์ถึงร้อยนะ เปลี่ยนได้เลย แต่ถ้าเกิดใครจะเล่นเป็น four low เอาไปลุยนะ ต้องไปจอดแล้วเข้าเกียร์ว่างก่อน แล้วถึงปรับเป็น four low มันถึงจะเข้า ส่วนโหมด drag เนี่ยผมเรียกสั้นๆโหมด drag แล้วกัน ก็โหมด drag เนี่ยครับผมก็เปิด โฟร์ High หรือ four low ก็ได้ เวลาคุณลงเขาเนี่ย รถจะคอยหน่วงความเร็วให้ไม่เกิน แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย อ่า อันนี้คุณยกเท้าได้เลยนะ ตัดปัญหาเลยครับ เบรกไหม้คลัตช์อ่า เบรกไหม้คลัตช์ไหม้เกียร์พัง ใครทดเกียร์ไม่เป็นแนะนำเปิด drag เข้าไปเลย ชอบตรงเกียร์ อ่า อย่างแรกกล้องมองหลังมีให้ ปรับ อ่า ปรับโหมด ปรับโหมดได้นะ หลายหลายท่านอาจจะไม่รู้นึกว่ามีแต่ Honda ปรับได้ Toyota ก็ปรับได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ ปรับได้ชอบเกียร์มีเป็นเกียร์ sequential shift ครับ สามารถปรับเป็น manual mode ได้นะ อันนี้ผมชอบ ผมชอบเล่นเกียร์ตรงมือมากกว่า มากกว่าตรง paddle shift ก็แล้วแต่รสนิยมครับ เกียร์อ่าเบรกมือหุ้มดีได้ตะเข็บเรมาดี อันนี้ผมชอบ Eco Mode Power Mode โหมดในการขับขี่ครับ คุณชอบแบบไหนประหยัดก็ไป Eco บ้าพลังก็มา Power ได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ว่ากันโหมด Stop and Start ครับ ตัดรอบเครื่องยนต์เวลาเดินเบา เครื่องยนต์ดับ แต่ว่าระบบไฟฟ้าทั้งหมดไม่ดับ แอร์ไม่ดับ วิทยุไม่ดับ แต่เครื่องยนต์ดับ กลับมาติดง่ายๆ คุณขยับพวงมาลัยยกเท้าจากเบรกไปคันเร่ง เปลี่ยนเกียร์แค่นี้รถทำงานครับ Traction Control ครับ ไว้ปิดเวลาที่คุณต้องการลุยพื้นที่ที่มันวิบากจริงๆนะ อ่าล้ออ่า มันจะคิดว่ารถเสียหลักมันจะคอยช่วยเบรกให้เอง ก็ต้องปิดก่อนนะ ถ้าเกิดต้องการคุณจะลุยหรือว่าคุณจะ drift อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่คุณได้เลย อยากให้อ่า pan ให้ดูในส่วนของสภาพเบาะก็ต้องบอกว่าใหม่ใหม่มากจริงๆครับคุณผู้ชม ดูดิ หนังเด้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 งดึงดึงอย่างนี้เลยใหม่ๆ ไม่มีรอยยับไม่มีรอยย่นเลยนะ ขออนุญาตไปด้านหลังให้หน่อยครับโปรดิวเซอร์ โอเคครับ อันนี้ก็ด้านหลังครับ กว้างขวางครับพี่เบาะปรับระดับได้แอร์ปรับจากเบาะโดยสารตอนหลังได้เหมือนกันนะ มีเรียกให้ปรับแอร์ได้ก็ตัดปัญหาขี้ร้อนขี้หนาวกันนะคุณผู้ชมนะ โอเค ด้านหลังเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมก็อยู่ด้านหน้าตัวรถเรียบร้อยนะครับ เจมหน้าที่ของคุณเลยไล่หัวน็อตก่อนเลย ไป คุณอะไปไปแล้วไปถ่ายหัวน็อตได้แล้วครับก็อันนี้น็อตฝากระโปรงครับก็ไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนทำสีมานะครับผมเดิมๆกิ๊บๆนะครับผมคานหน้าเดิมๆน็อตคานหน้าเดิมๆครับก็อย่างที่บอกครับถ้ารถคันไหนโดนหนักถึงโครงสร้างหลักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมกอไม้มีคดีความตัดต่ออยู่ที่เพอร์เฟกไม่ได้วันรับรถผมมีสคบให้ถ้าคุณเจอว่ารถผมดีไม่ดีอย่างนั้นนะคุณเอามาคืนผมรับซื้อคืนเต็มราคาครับก็ด้านหน้าห้องเครื่องสวยงามครับคุณผู้ชมก็มันอยู่ยังอยู่ใน warranty ของ ที เอ็ม ที อยู่นะก็ ที เอ็ม ที เขารับประกันเครื่องยนต์ช่วงล่างเกียร์คุณภาพสีและตัวถังที่เกิดจากคุณภาพเขานะครับผมก็อันนี้น้ำยา coolant ครับน้ำยาหม้อน้ำเปลี่ยนทุกๆแสนครั้งแรกอะแสนหกครั้งต่อไปทุกๆแปดหมื่นก็ไม่ต่ำกว่ามิลไม่สูงกว่า max นะขีดมันจะมีบอกอยู่ตรงนี้น้ำมันเบรกก็ยังใสๆอยู่นะครับผมตัวน้ำมัน power ก็ยังอยู่ดีอยู่ครบอยู่นี่น็อตตรงนี้ไม่เคยโดนถอดเลยถ้ารถโดนโดนข้างมามันต้องมีรอยแกะมันต้องมีรอยถอดหนูกงหนูกัดอะไรไม่มีนะยังดียังสวยๆอยู่นะ ก็มาดูมาชมกันได้นะคุณผู้ชม มาเดี๋ยวสรุปราคากันหน่อยครับ โอเคครับคุณผู้ชมอ่ะผมพาดูไอ้น้องจูนคันนี้เรียบร้อยแล้วนะก็ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับว่ารถปี สองพันสิบแปด เท่านั้นเป็นตัวท็อปสุด สองจุดแปด ขับโฟร์ครับคุณผู้ชมราคาเอ้าราคาเปิดเลยครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับป้ายแดงขายอยู่ล้านหกกว่าๆนะไม่ให้หกถ้วนเลยนะล้านหกกว่าๆครับของผมขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทแถมยังไม่ใช่ราคาสุดท้ายครับคุณผู้ชมราคาสุดท้ายเนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณผู้ชมวางเงินจองมานะครับตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นจองสิบเท่านะวาง สามพัน ผมลดให้ถึง สามหมื่น เลย วาง สามพัน ผมลดให้ถึง สามหมื่น ครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าคุณสามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคุณผู้ชมนะพร้อมเรทดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า นี่ผมมีให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่มีประวัติผ่อนดีผ่อนตรงมีวินัยทางการเงินผมยื่นดอกเบี้ยนี้ให้แต่ถ้าเกิดใครบอกไม่มีแต่หน้าที่การงานชัดเจนเคส by เคสผมจัดให้ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นพนักงานมนุษย์เงินเดือนมีสลิปนะครับ อาชีพค้าขายธุรกิจส่วนตัวมาพี่ผมช่วยได้ฟรีแลนซ์มาขายของออนไลน์มาขอแค่พี่ทำงานไม่ผิดกฎหมายเท่านั้นครับไฟแนนซ์ผมมีสิบสถาบันการเงินผมช่วยได้ใครจะดูแบบออกรถหนึ่งร้อยก็ออกได้นะพูดจริงไม่จริงโจ้นะครับผมใครสงสัยไปดูในหน้าแฟนเพจผมได้ตลอดนะก็มีลูกค้ารับรถหนึ่งร้อยเยอะแยะครับผมก็ทำได้ค่าจัดค่าโอนแถมให้คือให้ขนส่งเรียกขนส่งเรียกเก็บผมไม่เก็บคุณบาทเดียวก็ไม่เก็บขัดเคลือบสีมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองมีให้แถมที่สำคัญผมรับประกันหลังการขายพร้อมบริการฉุกเฉินทั่วประเทศนะ ปีหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณเอาไปเลยคุณชอบรถผมให้ครับให้ด้วยความจริงใจอันไหนจริงบอกจริงสวยบอกสวยไม่ดีบอกไม่ดีบอกข้อดีข้อเสียก่อนครับใครสนใจเบอร์โทรด้านล่างนี้ครับขอดูรูปเพิ่มเติมขอ location ขอว่าเอกสารใช้อะไรบ้าง add มานะครับหรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้และก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยครับเวลาคลิปเข้าใหม่ซึ่งมีทุกวันท่านจะได้ไม่พลาด ก่อนจากวันนี้เกริ่นไว้หน่อยครับ Camry เอช วี Premium ตอนนี้หมดเต็นท์ครับแต่วันนี้ไปหามาให้เติมมาคันหนึ่งบอสขนมาให้แล้วคันนี้ปีสิบหกเลขไมล์หนึ่งแสนถ้วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามตอนนี้ผมฝากยูทูบเบอร์จำเป็นไว้คนหนึ่งเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับว่าคนนี้เขาจะเป็นใครกันนะครับสวัสดีครับ